จะไม่ให้ผมใช้หลอดจริงเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวเอาหลอดแตงโมมา
อ่ะอันนี้ด้วย
ขออนุญาตใช้หลอด
ใช้เนี้ยเอาแบบเอาหัวไปทางนู้น
เอาหัวไป
เอาหัวอยู่ระหว่างหมวกกับหนังสือ
อุ้ย
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อยอ่ะตรงนี้ตรงนี้
ไปหมดแล้วไม่เหลือเลยแบกเศษเสี้ยวของหัวใจหลงหลักแต่แรกที่เจอตกเป็นเฉลยจนใจอ่อนกลางคืนฉันฝันละเมอมันเห็นหน้าเธอบนที่นอนและจะรอที่อยู่ตรงนี้ต่อยการเวลาจะเปลี่ยนไปฉันจะไม่ยอมไปไหนแน่ๆถึงตัวเธอนั้นจะเปลี่ยนใจมันอยู่ในห้วงเวลาเรื่องราวความรักอันยาวนานเธอเห็นฉันบ้างหรือเปล่าฉันรออยู่ปลายสุดขอบฟ้าได้โปรดท่านมามองฉันสักนิด
รักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
ใช้อะไรสระผม
พี่วินเนี่ย
แฟน
พี่วินเนี่ย
แฟนแม่
พี่วินเนี่ยพี่วินเนี่ย
แฟน
พี่วินเนี่ย
แฟน
ถ้าไม่มีคน คอยคุยด้วยทุกคืน
ถึงหนึ่งใจยังกวนใจอย่าโวยกันนะ ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจจะชอบเอาตา
ตามที่บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากให้เธอหวั่นไหวแต่งเพลงที่เธอสักเพลง ทำตามที่บอกแล้ว ต่อไปเป็นเสียงเพลงนี้เองหากว่าเธอรักเรา
ช่วงเวลาเวลาเวลาเธอยิ้มสายตาเธอมองอย่างฟริ้งก็ไม่ได้มโนฉันพูดจริงๆชอบเธอนะแม่ดาริงจะดู
มันจะรออยู่ที่ปลายทาง อ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่า ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม อ่าอ่า ในวันที่เรารัก
ใจและที่ให้ที่เราไม่มีใจเป็นก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราใจทำไงชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีใคร
โดโดโด
แปลว่าจำได้แต่ชื่อแฟนแหละ
ยิ้มทำไมคะหัวเราะอะไรคะหัวเราะอะไรคะ
ก็แบบว่าขอหน่อยเม้นหน่อยชักไม่โอเคทำเงี้ยบ่อยเงี้ยจนฉันเริ่มคาใจ จะนับหนึ่งถึงหนึ่งถ้ายังกวนใจอย่าโวยกันนะ ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชักชอบเอาตา
You seem like the type to love 'em and leave 'em and disappear right after the song. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. Can't make up your mind, mind, mind.